สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ Last Survivor อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นชิวๆกันบ้างนะครับ เราจะมาเล่น Winter Wyvern กันนะครับ วันนี้เราจะเล่นด่าน Underworld นะครับ เป็น Expert สอง นะ แล้วก็เอา Timing Rate คูณสองไปเลยดีกว่า Winter Wyvern เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ สกิล Winter Wyvern นะครับ เมื่อปาออกไปแล้วเนี่ย มันจะกระจายออกนะครับทำ damage เป็นหมูนิดนึงนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้ เนี่ย แบบนี้นะครับ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราจะเน้นสกิลมาก่อนเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้กับไอเทมเอ่อ Gleipnir ได้ด้วยนะ เวลากระจายออกไปแล้วเนี่ยจะติดลากนะครับ เอากล่องมาเลย โอ้โห ไม่มีของที่ใช้ได้เลย อือหือ ไม่มีของที่ใช้ได้เลยครับ <laughs> เอ้ย ขอร้อง refresh นี่มาแล้ว Gleipnir นะครับ สกิลเนี่ยเวลาปาออกไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถติดรากได้ด้วยนะครับโอเค เราเน้นมาก่อนเลยแล้วกัน เน้นมาอีก โอเค เน้นมาอีก เราจะได้ one shot creep นะครับ ไอ้ด่าน Void Bringer เนี่ยผมยังเล่นต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> มันยากมากๆจริงๆ เออ นี่สกิลใหม่มาแล้วครับ Primal Arcana นะ จะทำให้ Projectile เร็วขึ้นนะครับ Projectile หมายถึงว่าสิ่งที่มันลอยๆอยู่นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสกิล Splinter Blast ใช่ไหมที่มันลอยไปอะถ้าเกิดเรายิ่งอัพมานะครับ มันก็จะยิ่งไปเร็วนะครับ เออ เราสามารถ combo กับ Spirit ได้ด้วยนะครับ สกิล Primal Arcana เนี่ย งั้นเราเอามาเลย โอเค Splinter Blast มา โอเค มังกรตายครับ นี่ครับสมุดเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าเนี่ยไม่มี Evo นะครับทุกคน ถ้าเกิดเราเก็บเนี่ยไม่มี ยังไงก็ไม่ Evo นะ เนี่ยเราก็จะได้แค่การอัปเกรดเฉยๆนะครับ เอาสปิริตมาอีก เฮ้ย เอานี้ดีกว่า Super Rising Rocket นะครับ เวลาเรากดอัปเกรดครั้งต่อไปเนี่ย มันจะเพิ่มสามเลเวลเลยนะ ก็เหมือนเราได้เลเวลฟรีหนึ่งเลเวลนั่นแหละ ผมว่ามันควรเอามาทุกครั้งเลยนะครับโอ้ยนี่ไงสปิริตสามเลเวลนะครับ แบบนี้ โอเค นี่ตอนนี้เรามีสปิริตสามอันแล้วครับ แล้วก็วนรอบๆตัวแบบนี้นะ Lion มาแล้ว เรียบร้อยตาย ขอของดีๆหน่อย The first damage เออผมว่าอันนี้ก็ดีนะครับ ศัตรูที่โดน damage เราครั้งแรกเนี่ย มันจะเพิ่มความเสียหายไปอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอามาเลย โอเค สปิริตเราเต็มแล้ว ก็ตอนนี้มันก็อยู่ที่ดวงแล้วล่ะว่าถ้าเกิดเราเก็บสมุดม่วงมาเนี่ย มันจะ อีโวไหนก่อนนะครับ โอเค เต็มสองสกิลแล้ว สกิลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ สปิริตเนี่ย มันก็แรงอยู่ แล้วก็เวลามัน อีโวแล้วเนี่ย ศัตรูที่เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ มันก็จะติด slow เลยนะโอเคงั้นเราเอา Effect Radius มาครับ เพิ่มความกว้างของสกิลไปอีก เราก็จะอัพมาแค่สองสกิลนี้พอแล้วกันนะ ผมว่า ลองดูนะครับว่ามันไหวไหมนะ บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว บอสด่านนี้เป็น Timbersaw นะครับทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ย ตายไปซะแก ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้เหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันระดับความยากเนี่ย อันไหนมันจะยากกันนะครับ ระหว่าง Underworld กับเอ่ออะไรนะ ด่านแรกอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆ บอสสุดท้ายผมว่ายากกว่านะสำหรับด่านเนี้ย เทียบกับด่านแรกนะครับ ด่านแรกมันจะเป็น Wraith King ใช่ไหม ผมว่า skill Wraith King อะหลบง่ายกว่านะครับ บอสด่านนี้ skill หลบยากกว่าเยอะนะ โอเค กล่องทองเป็นไร อันนี้ก็ดีครับชิวาสการ์ดนะ มันจะ ปล่อยน้ำแข็งออกไปรอบๆแบบนี้ครับ แล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะ ทำ damage ด้วยครับ โอเค แล้วเราก็เก็บสมุด อีโว โอเค ได้ skill ของ Splinter Blast มานะครับ มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ชิ่งสองต่อนะ เนี่ยเห็นไหม ชิ่งสองครั้งนะครับ ก็คือโดนเยอะมากๆเลยนั่นแหละ เนี่ย โห เท่อยู่นะ ปล่อยไป ปล่อยไป ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม โหย หายไปเลย โอเค เดี๋ยวเราหา passive มาให้มากขึ้นกว่านี้ดีกว่า นี่ครับ Spell Amp นะ ทำให้ skill แรงขึ้น เวลละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มา อันนี้ก็ อีโว เรียบร้อยแล้วครับ Overload Spirit นะ เมื่อศัตรูมาโดน Spirit แล้วเนี่ย มันก็จะ slow มากๆเลยนะครับแต่ว่ามันตายไปเลยดิ <laughs> มันไม่ทันได้ slow นะครับ มันแรงมากๆเลยนะ หวังว่าจะไม่โดน Sunstrike นี่บอสตัวที่สองมาแล้วครับ เป็น Earthshaker นะ นี่ แล้วก็ไปใกล้ๆไว้ครับ ให้ skill Spirit มันโดนนะ อุ้ยหลบหลบหลบ อื้อหือ กระโดดช้าไปนะนายอ่ะ โดน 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 อุ้ยอุ้ยโอเค เลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มกระโดดรัวแล้ว เริ่มกระโดดรัวแล้ว หูย Meteor มาเต็มเลย <laughs> หลบได้ไหมเนี่ย หลบ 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 จุก โอ้โห ยังจะโดนอีก มาอีกแล้ว อุกกาบาต หลบ หลบให้หมด จุกให้หมด เรียบร้อย ตาย อุ้ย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  โอ้ย ประมาทไม่ได้เลยครับ เผลอแป๊บเดียวนี่โดนตีครึ่งหลอดเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว นี่ครับ บอสตัวสุดท้ายเป็น Invoker นะ นี่ มา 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 Invoker โอ้แต่ว่ามัน skill ตัวเดียวไม่ค่อยแรงเลยนะ skill นี้เนี่ย skill Splinter Blast นะครับ โอ้ผมเอาอะไรมาไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับ เราเอาแค่ skill นี้แหละ มันปิดได้ไหมเนี่ย รำคาญตามากเลย อุ้ยท่านี้แรง ท่านี้แรง ท่านี้แรง หลบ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  หลบหลบ อุ้ย เกือบโดน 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 ท่านี้แรงครับ ของ Invoker โอ้โห โอเค โอเค จะสู้ไหวไหมเนี่ย เอ้ย หลบ มันหลบยากมากเลยครับ มันแตกเร็วมากเลยนะ ไอ้ skill ไอ้เนี่ย Sunstrike นะครับ มาอีกแล้ว Deafening Blast หลบ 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 จุก โอเค skill ทอร์นาโดยังหลบง่ายอยู่ครับ แต่ว่า skill เนี่ยดิ Sunstrike มันหลบยากมากเลยนะ นี่ skill Meteor ก็หลบยาก เนี่ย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 อุ้ยอุ้ยฮะ โดนอะไร โดนอะไรก่อน โอเค โอเค มามามาโอ้ย Deafening Blast โอ้โห แล้วอยู่ใกล้ด้วย หลบ เอ้ได้อยู่ ได้อยู่ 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 โอ้โห ไอ้ skill นี้มันฆ่าเอ้ย อ้าโอเคหลบ ไอ้ skill นี้มันฆ่าบอสไม่ดีเลยครับ ไอ้ skill Splinter Blast เนี่ย มันเบามากเลยนะ โอ้ย คือโดนลูกชิ้นไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอเค Deafening Blast มาอีกแล้ว จุกจุกจุกได้อยู่ จุกได้อยู่ โอ้ย skill เนี้ยหลบยากมากเลยอะ มันระเบิดเร็วมากเลยนะครับ โอเคเราหลบได้อยู่ skill นี้จะตายแล้วจะตายแล้ว อุ้ย เฮ้ตาย ตาย แย่ <laughs> โอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านแล้ว โอ้โห พอมีแค่สอง skill เนี่ย damage มันน้อยมากแล้วทุกคน <laughs> เออ skill นี้มันเอาไว้เคลียร์ creep นี่หว่า โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นอีกสักตานึงนะ เดี๋ยวตานี้เนี่ยผมจะเอา skill มาแบบจัดเต็มเลยนะ เอามาแก้แค้น Invoker เมื่อกี้นะครับ skill เคลียร์ creep ชั้นยอดครับ แต่ว่าสู้บอสชั้นแย่ครับ <laughs> damage มันแค่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันแค่ครั้งเดียวใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเคลียร์ creep เนี่ย creep มันไม่ได้เลือดเยอะนะครับ แล้วมันเยอะใช่ไหมมาเยอะอย่างเงี้ย เคลียร์ creep ดีครับ แต่ว่าฆ่าบอสไม่ดีโอ้ยด่านนี้มีตี burn mana ด้วยนะครับ น่ารำคาญมากเลยไอ้ debuff อันเนี้ย ตอนนี้ Poison Attack มาดีกว่า คนดูยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม skill เนี้ย Poison Attack Headshot คนดูก็ยังไม่เคยเห็นนะ เอา Headshot มาครับ เอา Dark Energy มา เพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับ คือมันมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ monster เนี่ยจะ drop เอ็กซ์ พี คูณสองนะ ซึ่งยิ่งเราอัพเยอะเนี่ย มันก็จะมีโอกาส drop เยอะใช่ไหม ก็คือ แปด ห้า สี่สิบ นะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ อ่า monster จะ drop เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเต็มนะ เออ งั้นเราอัพมาเลยดีกว่า ลองดูครับ เราน่าจะยังพอสู้ creep ไหวอยู่ใช่ไหม อัพ skill มาแค่นี้ โอเค เราระเบิดไปเลยดีกว่า เราคาไลออนครับ <laughs> เอา Ninja Gear มาดีกว่าครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะหลบหลีกการโจมตีได้นะครับ แล้วก็จะทำ damage สวนไหมนะ หลังจากที่หลบหลีกได้นะครับ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ แล้วก็ skill นี้ Hoof Stomp นะครับ ทุกคนยังไม่เคยเห็นใช่ไหม มันจะ stun นะครับ stun รอบนึงแล้วถ้าเกิด Evo เนี่ย มันจะ stun ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งเป็นวงกว้างนะ ของอะไรเนี่ย อุ้ย เดกอนครับ เดกอนดีนะ เวลา monster เลือดน้อยๆนะครับ มันจะฆ่าให้เลยนะ อัตโนมัตินะครับ มันช่วยเสริม damage ได้ดีมากเลยนะครับ เดกอนเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 หลบ โอ้โห mana ไม่เหลือเลยครับ ดูดิเกลี้ยงเลยเนี่ย โอเค บอสมาแล้ว เราน่าจะพอมี damage อยู่นะครับ เพราะว่า skill เราเป็น skill เดียวเยอะมากนะ เห็นไหมโอ้โห บอสเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับ โอเค อัพ headshot มาอีก headshot แรงขึ้นแล้วนะ โอ้ย ขวานมันเริ่มแรงแล้วไอ้นั่นน่ะ ไอ้ขวานกับดักนะครับ มันเริ่มแรง โอเคเราอาพูสตอมมาครับ พูสตอมเนี่ยมันดีมากๆเลยนะ เวลามันเวลเต็มแล้วนะครับ เวลามันอีโวแล้วเนี่ย มันจะช่วยช่วยสร้างจังหวะให้เราดีมากๆเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยตายแล้ว แต่อย่างว่าครับ ด่านนี้บอสมันเก่งตัวท้ายนะครับ เก่ง Invoker นะ เราเอา Elite Monster มาดีกว่า นี่ฆ่า Elite ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เอา Splinter Blast มา พอฆ่าตัวนี้เราก็จะได้เล่มสีม่วงแล้วใช่ไหม ตายซะตาย เรียบร้อย โดนเดกอนฉีดไปดิ โอเค ได้ Splinter Blast แล้วครับ ตอนนี้เราเคลียร์ creep ได้แบบสบายๆแล้วนะ หวานหมูครับ หวานหมูเฮ้ย เอา Sphere of Mars มาดีไหม ทุกคนยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม skill เนี้ย เอามาครับ มันจะปาไปข้างหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ผลักศัตรูออกไปครับ เนี่ยผลักออกไปเนี่ยแบบนี้นะครับ เวลามัน อีโวแล้วเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็ดีนะ แต่ว่าผมว่าหอกมันน้อยไปหน่อยนะครับ เออ มัน มันมีแค่สามอันเองอะ อันนี้คือ skill passive คู่กับมันนะครับ เอาไว้ อีโวนะ โอเค เอามาครับ หอก มันจะเพิ่มเกราะนะครับ เวลาเราโดน creep ตีเนี่ย มันจะเบาลงเยอะอยู่นะ เก็บมาเรียบร้อย ตอนนี้ headshot นะครับ มันจะเวลายิงแล้วเนี่ย มันก็จะกระเด็นไปไกลขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะติด knockback ทุกครั้งนะครับ อย่างตอนแรกที่ไม่ อีโว นะครับ มันจะเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ในการ knockback ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะผลักศัตรูออกไปทุกครั้งเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเอบอสตัวที่สองมาแล้วครับ เออเชเกอร์ กระโดดมาแล้ว เราเก็บสมุดนี้มาเลยก็ได้ โอเค จะได้อัพมาครับให้เต็มสักที เนี่ยเห็นไหม skill หอกมันโดนยากนะครับ มันเอาไว้เหมือนเอาไว้เปิดทางเฉยๆอะผมว่านะ คือมันใช้ยากมากเลยครับ ถ้าใช้เป็น damage นี่คือยากมากเลยนะ โอเคโหแต่ว่าไอ้ skill snipe กับ Poison Attack นี่มันรัวมากเลยทุกคนดูดิ <laughs> ปืนกลเลยครับ เนี่ยดูดิ <laughs> ปืนกลเลยอะเออดีดี skill นี้ไว้ฆ่าบอสดีมากเลยนะเนี่ย ก็อย่างว่านะครับ มันเป็น skill เดี่ยวนะ อืม มันก็ควรจะฆ่าบอสได้ดีนั่นแหละ เก็บกล่องมามีอะไรบ้าง โอ้ยดีเลยครับ โยเนียนะ ทำให้เวลาเราตีเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะปล่อยสายฟ้าออกไปนะ เยี่ยมเลย เพราะว่าเราตีรัวมากๆเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดแล้วครับ สายฟ้า สายฟ้าของโยเนียเนี่ยจะเป็นอันสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดสีแดงๆเนี่ยจะเป็นของเดกอนนะ โอเค ตอนนี้เรา อีโว แล้วครับ ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ มันจะทำให้ติด stack มากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูที่โดน stack พิษเราเนี่ยตายเนี่ย มันจะทำให้ติดไปหาตัวรอบๆด้วยนะครับ อุ้ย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 เยอะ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 เฮ้ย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  เฮ้ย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 ปลาหอกปลาหอก เปิดทาง เปิดทาง นี่ไงได้ใช้แล้วหอก เฮ้ย โอ้โห Sunstrike มันหลบไม่ได้ดิ Sunstrike มันผลักไม่ได้ โอเค หลบหลบ โอ้ย โอ้โห โหเยอะจัด เก็บแม่เหล็กมา เก็บเลื่อนมา อ่า เราไม่เอาแล้วครับอันนี้ Hoop Stomp ครับ เยี่ยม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  เนี่ยครับ มันผลักตัว elite ได้ด้วยนะ เก็บมาครับ อ่า เอาอะไรดีอ่ะ โห ไม่มีของดีเลยครับ เอาบวกเลือดมาก็ได้ บวกเลือดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ไม่เอา อ่า duration เอา เอามาดีไหม หรือว่าเอา Psy Blade มาดี อ่า ผมว่า duration มาดีกว่าครับ อุ้ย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 หลบหลบ skill ที่ต้องหลบนี่คือ Sunstrike นะครับ อย่างอื่นนี่พอโดนได้อยู่ เฮ้ย โอเค โอเค โอ้ย จะปล่อยรัวไปไหนเนี่ย จะปล่อยรัวไปไหน อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ด้วย อยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่นี่ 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 โอ้ย โอ้ย ตายทีเถอะ อินวอล์ก มันมีสองตัวนะครับ โอเค <laughs> ตายสักที เฮ้ย เอาไอ้นี่มาดีกว่า โอ้ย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  โอเค เก็บเวลมาครับ อ่า เอาหอก เอาหอกมา จะได้ อีโว โอเค อีโวหอก แต่ว่าไม่ได้ อีโว นี่อีก โอ้ย ไม่ได้ อีโว Hoop Stomp นะครับ อดดูเลยนะ โอ้ย อย่าโดน <laughs> เอ่อ เอา Reflection มาหน่อยดีกว่า เอามากัน damage หน่อยนะครับ Armor มา โอเค จุกจุก อันนี้พอได้อยู่ แต่ skill Sunstrike เนี่ยหลบยากยิงเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องตั้งใจหลบดีๆนะครับ ไม่งั้นโดนนี่คือตายนะ แล้วคือบางทีมันวางดักหน้านะครับ เนี่ย Meteor ก็ทำโดน เอ้ย โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ เรามี skill ฆ่าบอสอยู่ครับ แรงอยู่ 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 โอเค ไหล ไหลมา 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 เอาแย้ว Sunstrike แล้ว เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยนึกว่าจะง่ายเนี่ยโหก็ยังตายอยู่นะครับ เออก็อย่างว่านะมันก็เอ็กเปิดสามนะครับเอ้ามันมีสมุดตรงนี้อีกเล่มหนึ่งเหรอ เอ้า <laughs> โอ้ยผมขอโทษครับทุกคน ผมขอโทษผมไม่เห็นนะเล่มเนี้ย โอเค อีโว ผมไม่ใช่ อี โว ฮุกสตอมเลยนะครับเออไม่เป็นไร โอเคครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูคร่าวๆดีกว่าตัวละคร Night Stalker ผมถึงเลเวลสิบห้าครับอันนี้เป็นตัวผ่านด่านผมเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดไม่มี Night Stalker นี่ผ่านยากมากนะครับแล้วก็เกราะนะครับตอนนี้เนี่ยผมอัพถึงเลเวลสามสิบแล้วนะ แต่ว่ามีอันนี้นะครับที่ยังไม่ถึงนะมันขาดใบนี่นะครับใบ Helmet Recipe นะครับโอเคครับทุกคนก็วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย